หนูกลัว
แฉะตกมาเด้อ
เอากลัวทำไงแม่ก็กลัว
ไป
ให้พ่อขึ้นมารับแม่ก็กลัวเหมือนกัน
อะไรวะเอายืนนี่ยืนนี่ยืนรอพ่อนี่
มันสูง มากอดแม่แม่ก็กลัวสูงเหมือนกันนะไป
มา อุ้ยมา
ไป แม่จับ
อะไรกลัวความสูง
เฮ้ยเน่ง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 
เน่งจะขึ้นมา
ระวังไม่มันอยู่ตรง บอกแล้วแม่ยังวินหัวอยู่
ไปลงไป มาเน่งมา โอ้ย มาเน่ง เอาจับจับพ่อพ่อพ่อจับไม่ใช่หนูมาจับพ่อ เอาลงไป
ลงทีละคนที่จะทำแบบนั้นมันจะพากันล่วง
กลัวหนู
จะไปกลัวอะไรนะลูกโอ้ย
ดูสิน้องไม่กลัวเลย
ไม่พ่อต้องจับหนูไม่ใช่หนูจับพ่อ เออเอา
มาน้องเน่งน้องเน่งอยู่กับแม่น้องเน่งมา
เอา
กลัวหนู
ให้พี่เข้าไปก่อนเออ
หนูต้อง
เอาก้าวมา โอ้ยอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จับมือหนูหนูอย่าจับมือแม่
มานี่สิ เบาๆ
อุ้ยกูวินหัวเว้ยพ่อขึ้นมารับไม่เอา ให้พ่อขึ้นมารับไม่เอาไม่เอามันสั่น เดี๋ยวให้พ่อขึ้นมารับไม่เอา
กลัวตก
ให้พ่อมารับให้พ่อมารับ
มา
อุ้ยอย่าอุ้มกันแบบนั้นสิให้มันเดิน วินหัวไว้สูง ไม่รู้พากันขึ้นมาทำไมสูงขนาดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อน้องลงก่อนเดี๋ยวพ่อมารับยืนดี
ยืนรอยืนรอ
ค่อยๆค่อยๆแม่กลัวตกหรือเปล่า
ใช่ เขาแม่สั่นหมดเลยเนี่ย พ่อมึงหอบละ
มา
แตก
ไม่น่าขึ้นเลยเหนื่อยเลยกู ฮะ
แม่ค่อยๆเหนื่อย
เดี๋ยวเน่ง
เฮ้ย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 
โอ้ย ยืน ไปไป โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย ค่อยๆ ดูรอยพระพุทธบาทแล้ว มาทางนี้ตรงนี้ นี่ รอยพระพุทธบาท ห้ามจับธูปเทียนไปสาธุแล้ว
ห้า
สาธุที่
ห้ามจุดธูป
สาธุ
เออ ไปมาทีนี้มาเน่งจะไปอย่างนั้น มามานี่มานี่
พ่อเขาเขียนว่าอะไรอ่ะ เขียนว่าอะไร
ไหน
เขาเขียนว่าอะไร
เขาเขียนที่ไหนหรอ มาพ่อจับหัวจบถือไปทำไม
นี่
นี่
อันนี้จะงอ เอาไปต้นไม้
เอายืนดีๆยืนดีๆยืนดีๆยืนจะค่อยเบาๆนี่
ค่อยๆค่อยๆมันสูงน้องเน่ง
ทุบ
ปล่อย ปล่อย
โอ้ย
ที่ว่าเรากลัว ปล่อย
ปล่อยก็จับ
ปล่อย
เอาจับดีๆจังนั้น
เออเออปล่อยปล่อยมันเดินได้อยู่
จับเราด้วย โฟกัสจับเรา
เอาไว้บน